และข่าวดีสุดๆไปเลยสำหรับแฟนคลับ MK หมากคิมเบอร์รี่นะคะ เตรียมตัวมากระทบไหล่กันได้กับกิจกรรม Meet and Greet แอบรักออนไลน์ค่ะ ง่ายๆนิดเดียวส่งคลิปบอกรักนักแสดงนำนะคะ เลือกมา 1 ใน 4 คน ไม่ว่าจะเป็นลิปดา อวัสยาปรานนท์หรือว่าพริบพราว แล้วก็โพสต์ลง IG พร้อมกับแฮชแท็กช่อง 3 Love ออนไลน์ด้วยค่ะ ระบุชื่อนามสกุลพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ ถึง 31 มกราคมนี้เท่านั้น ว่าแล้วตอนนี้เราไปดูหมากคิมแอนปีเตอร์สวยหล่อแบบตะลึงสุดๆ ในงานวันเกิดที่ฮือฮาสุดๆไปเลยค่ะ
มาให้คะแนนความพลิ้วกันในฉากสำคัญของละครแอบรักออนไลน์กันดีกว่าค่ะ เมื่อบอสปีเตอร์ แอนทอง หมากและคิมเบอร์รี่ได้มารวมตัวโชว์สเต็ปในงานวันเกิดขององศาเอ็มอภินันท์นอกจากหนุ่มๆสวมทักซิโดหล่อจัดและสองสาวหวานฟรุ้งฟริ้งกับชุดราตรีสีพาสเทล ให้มองกันเพลินแล้ว จังหวะการส่ายสะโพกโยกเอววัดขาบนฟลอร์เต้นรำก็ยังต้องห้ามกระพริบตา โดยเบื้องหลังสี่พระนางซุ่มซ้อมกันมาอย่างดีก่อนจะมาตบให้แม่นเป๊ะที่หน้าเซตกันอีกรอบ แต่ใครจะพลาดท่าจนหน้าคว่ำลงบนเค้กก้อนใหญ่ต้องติดตามกันในละคร แต่ที่แน่ๆ ฉากนี้ร็อกเกอร์พ่อลูกอ่อนปีเตอร์ ขอเก็บไว้เป็นไฮไลท์หนึ่งของชีวิต จะเพราะอะไรไปฟังกันค่ะ
สำหรับฉากนี้นะครับก็เป็นฉากที่หรูหรามากนะครับ แล้วก็มีการทุ่มเทในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนหรือว่าการซ้อมหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยครับ แล้วก็extra เยอะมากครับผมเป็นฉากที่อลังการมากจริงๆครับก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามดูนะครับ เพราะว่าไม่ผิดหวังแน่ๆครับ แล้วก็นานๆทีจะได้เห็นร็อกเต้น
เขาบอกว่าห้ามถ่ายเพื่อเบื้องหลังเก็บไว้นะ เพราะว่าล็อกต้องไม่เต้น มันไม่เท่เขาบอกอย่างนี้ <laughs> แต่เดี๋ยวพวกเราจะลงไอจีทุกวันเลยเดี๋ยว